เสปทาวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานัง
อาคาปาตัว
ปโมทติสุนาคาตังสุมังครังสุปปาตังสุทิตังสุขโนสุมุ
โตจะสุเยทัง
ธัมมจาริสุปทาคินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินัง
มโนกัมมัง
ปริทิเตปทาคินาปทาคินานิกาตวานรปันตเถปทาคิเน
สุขิตาวิรุณหา
พุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโห
ทัสสะสาเพ
หิตาติปิ
ไหว้พระพร้อมกัน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
แก้วเลย
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ พ่อผูกแขนเลย
สวยสวย
ผูกแขนนั่งลงไป
ไม่ผมก็เข้ามาผมก็จองเขามา
ก็เป็นการถวายทานแล้วก็เจริญ พระพุทธมนต์แล้วก็ ขออนุโมทนาบุญกับสาธุชนญาติโยมที่ร่วมกัน ขึ้นบ้านใหม่ในวันนี้เนาะ เป็นประเพณีวัฒนธรรมของเราเนาะที่ได้ร่วมกัน ทำมา เพื่อความสุขความเจริญทางกายทางใจ เมื่อจิตใจของเรามีความสุขทุกสิ่งทุกอย่างก็มีความสุขเนาะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับ เจ้าภาพเนาะ ที่ได้ อาราธนานิมนต์พระคุณเจ้ามาร่วม ในการ ขึ้นบ้านใหม่ในครั้งนี้ ก็ขอส่งผลบุญให้ เจ้าภาพได้มีแต่ความสุขความเจริญ เงินทองไหลนอง เงินทองไหล
ไหลมากอง
ไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะในช่วงปีใหม่ก็ขอให้ ชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง สำหรับทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะ ด้วยอายุวนะสุขะพระปริพานธนสารบัติกันทุกท่านทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะขอบคุณมากจ้า